เอาใครมีอะไรถาม เนี่ยเขียนมาเลยหรือยกมือก็ได้เดี๋ยวเอาเนี่ยไป ใครจะถามชี้ถามไหม คือรู้หมดแล้วนะ รู้ไปหมดแล้วไม่เหลืออะไรสักเลยสักอย่าง <laughs> มันไปหมดแล้ว
ความรู้มันไปหมดแล้ว
เอามันไปแล้ว รู้หมดแล้วไงมันไปหมดแล้ว
ครับ อ่า เขาบอกว่าหนูสวดมนต์มาได้สามปีแล้วนะคะหลวงตา ตอนนี้มันมีสภาวะของอารมณ์ก็คือรู้สึกเบื่อเบื่อไม่อยากออกไปไหน แม้แต่วัดที่คนเยอะๆก็ไม่อยากไปชอบอยู่บ้านเงียบๆสวดมนต์ทำบุญก็อาศัยโอนเข้าบัญชีหลวงตาแทน
เออดี
จะไปวัดจะไปวัดก็เลือกแต่วัดที่คนน้อยๆอย่างเงี้ยครับอันนี้คือมันปกติของ
เออดี ปกติของคนที่ไม่ชอบความวุ่นวาย มันจะเริ่มห่างจากความวุ่นวายเพราะในยุคปัจจุบันเนี่ยเวลาไปไหนโอ้โห เรื่องมากขนาดวัดเนี่ย วันศีลวันพระเนี่ย ตู้นะ
ครับ
โอ้โหยุ่งขนาดอะ หลวงหลวงพ่อท่านบอกว่าเวลาเองไปวัดน่ะ ให้เองอธิษฐานอยู่ที่บ้าน คือจะเอาอะไรไปถวาย ท่านก็ตามมันวัดไหนให้อธิษฐานที่บ้านก่อนจบที่บ้านก่อนไง
มาวัดจะได้ไม่เสียเวลาครับ
อธิเอออธิษฐาน อธิษฐานถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชา แล้วก็
อืม
แผ่ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องครับ
ครับ
กับเราประมาณนี้อธิษฐานก่อนที่จะไปวัด พอไปถึงแล้วโอ้โหไม่รู้ใครเป็นใครเนี่ยเดี๋ยวเผลอๆเขายกของเราไปข้างๆอ่ะก็โกรธอีกแล้ว
ครับ
เฮ้ยก็ <laughs> มันก็เลยไม่ได้บุญหรอก
เพราะคนมันมากมันบางทีมัน
ใช่
ค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายนิดหนึ่งนะครับ
ประมาณนั่นแหละ
อืม
ทีนี้เวลาสวดมนต์ไปนานๆพอเริ่มมันเบาๆสบายๆเนี่ย คลื่นของ ตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ย มันจะเริ่มห่าง
ห่างไปเอง
เพราะมัน ใช่
ครับ
เพราะมันจะเริ่มห่าง นานเข้านานเข้าเนี่ย พอมันเริ่มชินแล้วมันก็ออกมาอยู่นะตุ ท่านเรียกว่า มันจะเข้าไปกายวิเวก
ครับ
กายวิเวกบ่อยๆเนี่ยมันก็จิตวิเวก
อืม
พอจิตวิเวกมันก็เข้ามา สลับกันไป กายวิเวกก็อยู่ในห้อง
ครับ
ใช่ไหมกายวิเวกแต่ต้อง ทำให้จิตมันวิเวกให้ได้นะ แต่ถ้าจิตวิเวกอยู่ตรงแถวเนี้ยคนเยอะๆเนี่ย มันก็เหมือนอยู่คนเดียว
ครับ เพราะเราก็ยังต้องอยู่ทางโลกยังต้องอยู่กับคนแต่
ถ้าเกิดหรือไม่เกิดมันอยู่กับคนอยู่นะฮะถ้ายังมีชีวิตอยู่
ครับ
ไม่ใช่ สละให้หมดนะไม่ใช่
ครับ
บางคนทานจริงๆเลย เขาหลอกให้ทานก็ทานจนเกลี้ยงเลย เสร็จแล้ว ไม่มีอะไรจะกินเอ้าตายแล้วแต่เนี้ย
ครับ
เขาบอกให้ทานพอดี มีร้อยหนึ่งอะสักสิบบาทก็พอแล้ว ห้าบาทอะไรประมาณนี้ที่เหลือก็ไว้กินไง
อ่าอันนี้อีกคนหนึ่งค่ะเขาบอกว่าสวดมาได้เกือบสามปีเหมือนกันตอนนี้พอดีไปตรวจปรากฏว่าเจอ เนื้องอกครับหลวงตาคุณหมอบอกว่าต้องตัดไปดูว่าเป็นเนื้อร้ายไหมทีนี้ก็เลยอยากจะขอหลวงปู่บอกว่าถ้ามันไม่เป็นเนื้อร้ายเนี่ยแล้วหนูจะสวดมนต์ให้หลวงปู่แบบเนี้ยพอจะเป็นไปได้ไหม
ไปตรวจทำไมล่ะ เขาไม่ตรวจหรอกตุ๊
ครับ ก็สวดมนต์ไปเลยนะครับ
จริง ก็ไม่ตรวจ
ครับ
มันเป็นอะไรก็สวดมนต์นี่แหละ
อืม
สวดมนต์มันไม่ธรรมดานะตุ๊สวดนานๆเข้าเนี่ยถ้ามันเพลินเนี่ย
ครับ
ตุ๊ปวดหัวมันไม่ปวดร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะจิตอยู่พุทธมนต์จิตอยู่กับธาตุ ถามว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ครับ
ไม่ มันไม่กินยาด้วย ถ้าแสดงว่าปวดมากเนี่ย บทสวด เอาไม่อยู่เนี่ยแสดงว่าโรค ต้องต้องไปแล้วอย่างนั้น
ครับ
<laughs> วิธีการ เพิ่งบอกนะเนี่ย
อ๋อ
จะไปบอกใครล่ะ
ครับ
จริงๆเขาก็สวดมั่งไม่สวดมั่งนะถ้าเขาสวดเพลินๆจริงๆเนี่ยเวลาเป็นอะไรเนี่ยปวดท้องปวดหัวอะไรเนี่ย ถ้าไม่หนักจริงๆมันไม่กินยาหรอก เพราะจิตมันอยู่กับพุทธสายใยกับพุทธมนต์อยู่
ครับ
แล้วจิตมันควบคุมธาตุอยู่
อืม
มันไม่ปวดร้อยเปอร์เซ็นต์ มันบรรเทาทุกข์
ครับ
เนี่ยสวดมนต์เนี่ยบรรเทาทุกข์นะจ๊ะ เวลาผัวทิ้งก็จะบรรเทาได้ บรรเทาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ <laughs> เดี๋ยวก็ลืมมัน <laughs> อยากมีใหม่ก็มีได้เลยไง
ครับ
ประมาณนี้ นี่บรรเทาทุกข์นะสวดมนต์เนี่ย
คือพอมีทุกข์มันก็จะไม่ทุกข์มากไม่เศร้าเสียใจมาก
ไม่มากฮะไม่ถึงกับฆ่าตัวตาย
ครับ
สวดไปนานๆเข้ารู้นั้นเนี่ย
มันเริ่มรู้ไปเรื่อยๆครับ
รู้ เอาไงกับชีวิตสละหมดละ
ครับ
อารมณ์ไม่ดีใครไม่ดีไม่คบแล้ว
ไม่ครบ
อ้าวคบมันทำไมล่ะ
ครับ
มันทำอันตรายกับเราอ่ะ
อ๋อ
มันด่าเราประจำมันจะคบมันไหม เพราะมัน <laughs> มันด่ามันถ้าเราไม่รับมันไปที่ไหนล่ะ ก็ไปที่มันอยู่เลยอะ
ก็ อืมครับ
ใช่ไหม ไม่รู้อะ พูดดีก็เข้าตัวพูดไม่ดีก็เข้าตัวอยู่แล้วล่ะ หลวงพ่อท่านไม่ให้ว่าใคร
ครับ
ตั้งแต่เจอครั้งแรกเองอย่าไปว่าใครชาติเนี้ยเขาจะดีไม่ดีช่างเขาเถอะ เองว่าตัวเองนั่นแหละถ้าคิดไม่ดีรีบรีบเปลี่ยน
ครับ
ต้องเปลี่ยนไวๆบอกมัน
ครับ
เดี๋ยวมึงตายแน่นอน
อ๋อ
เอ้า อารมณ์ไม่ดีมันก็กินตัวเองไง
ครับ
เพราะตัวเองอยู่กับ <laughs> ง่ายนะไม่ใช่ยากอะไรหรอก เปลี่ยนบ่อยๆมันก็ชินนะ
ครับ สำคัญคือรักษากายรักษาใจของตัวเองเป็นหลัก
ใช่ ใครจะมา ตายแทนเราเจ็บแทนเราไม่มีหรอกครับ
ครับ
ไม่มี
อืม
ในอนาคตใครจะเป็นใครจะตายก็พอช่วยได้ก็ช่วยไม่ช่วยได้ ก็ไม่ช่วย อ้าวช่วยเขาไม่ได้ช่วยได้ยังไงเนาะ
เพราะทุกคนก็มีกรรมของตัวเอง
ถูก ช่วยได้ก็ช่วยไงช่วยไม่ได้ก็ปล่อยไปตามกรรม
ครับ อ่าพอเริ่มสวดมนต์นะครับหลวงตาตั้งนะโมสวดไปแป๊บเดียวก็เหมือนว่าหลับไปเลยแล้วก็ พอมารู้สึกตัวอีกทีจะสวดมนต์กึ่งหลับกึ่งตื่นก็เห็นภาพ หลวงตามากับตู้มาเคาะประตูบ้านแล้วบอกว่าเปิดประตูบ้านให้หน่อยนะ
โอ้ดีฮะ ไอ้ช่วงที่หลับมันไม่ใช่หลับหรอกเขา
ครับ
จิตมันพัก
อืม
จิตพักนะจิตพรหมนั่นน่ะ
ครับ
มันหายไปเลยไม่ใช่จิตหลับนะ จิตหลับมันก็สบประงก ถ้าชนเพลินแล้วมันก็จะหายไปมัน มันนิ่ง
ครับ
มันหยุด
อืม
ทีมันหยุดพอมันออกมาหน่อยเนี่ยมันก็เจอภาพ เจอนิมิต
ครับ
นิมิต เจอความรู้สึกอาจจะเจอพระอาจจะเจอหลวงปู่ อาจจะเจอคนที่เกี่ยวข้องอ่ะ
อ๋อ
ผู้ที่เกี่ยวข้อง
ครับ อ่า อย่างมีคนหนึ่งนะครับหลวงตาเขาบอกว่าเขาสวดมนต์กับหลวงตานะครับเขาไม่เคย ฝันถึงพระหรือเกจิองค์อื่นเลยฝันถึงแต่หลวงตาครับ
อ้าวก็ถูกแล้ว ส่วน อยากฝันไม่ยากหรอก
ครับ
เอาพระองค์อื่นมานั่งมองนะเดี๋ยวก็จะฝันนะ
ก็บอกฝันถึงหลวงตาบ่อยมากครั้งแรกก็เหมือนว่าเอาดอกไม้ไปถวายหลวงตาและขอหลวงตาเป็น เป็นลูกศิษย์เนี่ยครับแล้วครั้งต่อไปก็ ฝันถึงหลวงตาอีกว่าหลวงตามาสอนปลุกเสก ของขลัง และล่าสุดก็ฝันอีกว่าหลวงตามาเป่ากระหม่อมมา
เออดีว่ะ
เจิมหน้าผากให้
ดีเว้ย ไม่ ไม่ขอหวยอ่ะขอลอตเตอรี่ล่ะ หรือลืม
อืม ครับ อ่า อันนี้เขาถามว่า พลังงานอะไรที่ใช้ไปแล้ว แก้ไข ไม่ได้แล้วคืออะไร
ความทุกข์ ความทุกข์
ครับ
แก้ไขไม่ได้จะลืมได้
แต่ลืมได้
ทุกข์อะทุกข์ทั้งหมดนั่นแหละ อารมณ์ของความทุกข์อะ
อืม
<laughs> แต่ลืมมันได้แค่นั้นเอง
ครับ
มันยังอยู่นะทุก สิ่งที่เราบันทึกอยู่นะ แต่แต่เรามันบันทึกความสุขเนี่ย มันจะ มันจะยาว มันจะ อายุยืน
ครับ
มันถนอมธาตุไง อารมณ์ของความสุขเนี่ย พระที่ท่าน ฤาษีที่เขา อยู่ในป่าเนี่ยเขาเขาไม่ลืมตาเพราะเขามีความสุข อายุเป็นพันปีนู่นน่ะ
ครับ
แล้วอยู่ได้ไงเอ้า ก็ ระบบนิเวศร่างกายเนี่ยทำงานแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเราเนี่ยโหร้อยเลยบางทีเหลือไปอีกพอโกรธทีก็วูบเลย เลยร้อยสองร้อยนู่นแหละ
ครับ
<laughs> ประหลอดขึ้น
<laughs> ปี๊ด
แต่เขาเนี่ยมันไม่มีลมหายใจแต่ยังมีชีวิตอยู่
นะครับ แล้วปัจจุบันยังมีไหมหลวงตาที่ว่าฤาษีที่อายุ
มี
เยอะแล้วแต่ยังดูธาตุขันธ์ยังหนุ่มยัง
มีอยู่นะมีฤาษีบางองค์หรือพระบางองค์ท่านก็เกิดกับมนุษย์เนี่ย
ครับ
ไม่ได้เข้าท้องหรอกเกิดกับคนตาย แต่ทำไม ไม่สร้างบารมีฮะเพราะเขาเต็มแล้ว บางองค์เขาก็เป็นพระปัจเจกรอตรัสรู้เป็นพระปัจเจก บางองค์ก็ จบกิจแล้วแต่ยังอยากดูพระศรีอยู่
ครับ
เพราะว่ายุคพระศรีเป็นยังไงฮะอยู่ <laughs> อยู่ได้มนุษย์เนี่ยอยู่ได้
ครับ
น่าเสียดายในยุคนี้ ศาสนาพุทธเป็นเน้นการเรียน
อืม
ไม่เน้นการฝึกการเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของ สมัยพุทธกาลจริงๆเขามาเรียนตอนเนี้ยยุคเนี้ยยุค
ครับ
ยุคเนี้ยนะ ยุคบางกอกเนี่ย ยุคบางกอกเรียนนักธรรมเรียนบาลี เรียนมหา ประเทศอื่นเขาไม่มีมหาหรอก <laughs> มีเมืองไทยนะ
ครับ
เพราะเพราะผู้รู้ ผู้ที่รู้เมื่อก่อนเนี่ย เขาก็ บังคับให้เรียนประมาณนั้น พอหลวงตาบวชอะเจ้าว่าก็บังคับให้เรียนนะ
ครับ
ไปเรียนปริญญาตรีนักธรรมตรี บอกไม่ไป ไม่ไปตรงนั้นถึงเดี๋ยวนี้ก็ไม่ไป เลยไม่ได้เป็นเจ้าวาด
ครับ
เอาเจ้าวาดต้องนับธรรมเอก ต้องปริญญาเอกนะถึงเป็นเจ้าวาดได้ อย่างนี้นี่ต้องเรียนแล้ว
ครับ ครับ เอ่อ ถ้าเกิดว่ามีคนมาบอกเขาว่าอย่าสวดมนต์เดี๋ยวบุญจะหมดเขาบอกว่าเขาก็กล้ากล้ากลัวกลัว แต่ว่าก็ตัดสินใจสวดมนต์พอวันนั้นเริ่มสวดเขาบอกว่าฝันว่าหลวงตาเนี่ยมาครอบครูให้ทั้งทั้งที่ทั้งชีวิตเนี่ยไม่เคยไปครอบครูมาเลยเนี่ย
รู้ได้ไง ไม่ได้ครอบครูครอบพระ
ครอบพระ
เออ
ครับ
โอ้ ใครบอกว่าสวดมนต์บุญหมดเนี่ยเป็นไปได้ยังไง
เหมือนสวดแล้วเอาบุญให้คนอื่นเนี่ย
สวด สวดมนต์เนี่ยจิตสว่าง
นะครับ
จิตสว่างอ่ะวิญญาณแถวนั้นไม่มาสวดกับเราเป็นไปไม่ได้หรอก
อืม
บุญที่เราทิ้งไว้ในโลกเนี่ยมันก็มาก็สว่างหนักเข้าไปอีก
ครับ ถ้าไม่สวดเสียบุญน่าจะหมดใช่ไหมครับ
หมดฮะ เพราะกินทุกวันไง
<laughs> ครับ
ไปต้องไปสัมภาษณ์เทวดาต้องฝึกให้ไปสัมภาษณ์เขาให้ได้
ครับ
เขาก็จะบอกแน่นะเขาทำบุญในโลกนะมันเป็นสายใยไง สายใยแห่งกรรมไงอย่างเราเนี่ยถ้าฝึกนะสายใยแห่งกรรมจะอยู่สักกี่ปีรู้นะ มันจะหมดนะแต่ทีนี้เราสวดมนต์มันต่อนะ
ครับ
มันต่อนะบุญนะ
ต่อบุญ
อย่าไปต่อ คืออารมณ์ดีเนี่ยมันก็ต่อขึ้นที่ดีใช่ไหมทุ
ครับ
เราเนี่ยมันมีทั้งดีหรือไม่ดีท่านบอก เออ <laughs> ไม่ต้องไปโทษใครหรอก <laughs> ดีก็ไม่ดีมันอยู่ด้วยกัน ถ้าเองคิดดีเนี่ย ไอ้ที่ไม่ดีมันมาไหม ไม่มา
ครับ
อ้าวก็ถูกแล้วล่ะก็คิดดีบ่อยๆความดีก็เพิ่มขึ้นหรือเปล่าล่ะ ความไม่ดีอยู่เก่าไหม โอ้ พิจารณาหน่อยไม่ใช่ไปโดนเขา เขาพูดอะไรก็เชื่อไปหมดเนี่ยไม่ใช่
เชื่อเลยเชื่อเลยครับ
ให้พิจารณาตามความเป็นจริงหลวงพ่อท่านว่าพุทธศาสตร์มัน เป็นศาสตร์แห่งความเป็นจริง ถ้าพิสูจน์ได้ให้พิสูจน์ เองจะได้ไม่ต้องมีใครมาหลอกเอง <laughs> ยกเว้นจะให้หลอก
ฉะนั้นหมายถึงว่าเส้นทางของกรรมนะครับหลวงตาเราสามารถเปลี่ยนได้หรือเลือกได้ครับ
โอ้ มนุษย์ตาดำๆอย่างเราเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าเปลี่ยนได้จริงๆเนี่ยตรัสรู้เป็นพุทธะได้ทุกคนนะ
อืม
พุทธะมาจากใครอ่ะ
ครับ
มาจากมนุษย์นะ เวลาท่านตรัสรู้ท่านก็ไม่ได้ไปด้วยนะ หลวงพ่อท่านเองอย่าประมาทชีวิต ประมาทไม่ได้ต้องฝึกให้รู้เข้าใจการเวียนว่ายตายเกิด มันไม่มีใครเอาอะไรไปได้ในในโลกเนี้ย เอาไปได้แต่ความรู้สึกนั่นแหละ
ครับ
เออ หลวงตาถึงได้หนีมันยังไง
อืม
เรียนก็ไม่เรียน เรียนทางโลกก็ไม่เรียน มาเรียนบวชแล้วมาเรียนทางธรรมก็ไม่เรียน หลวงพ่อเองสวดมนต์อย่างเดียว ในสวดมนต์นั่นแหละแต่มันมีทุกอย่างนะ เองอยากได้โลกอยู่ที่บทสวดนี่แหละ เองอยากรู้ธรรมะก็อยู่ที่บทสวดนะ อยู่ที่ความรู้สึก
ครับ
มันก็มีโลกธรรมใช่ไหม ความรู้สึกทางโลกเนี่ยเวลาเราคิดเนี่ย ในพระในบทสวดมันก็มีโลก
ครับ
กว่าท่านจะเป็นพระได้อะ ท่านก็ผ่านโลกมาแล้วล่ะ <laughs> ใช่ไหมล่ะเออท่านยิ่งโพธิสัตว์เนี่ยท่านก็มีทั้งโลก ต้องมีทั้ง โลกมีโลกมีธรรมด้วยไง
เพราะอย่างการสอนของพระโพธิสัตว์นะครับหลวงตาทำไมการสอนถึง ค่อนข้างจะหลากหลายแล้ว
ไม่หลากหลายได้ยังไงท่านต้องการเป็นใหญ่
ครับ
ชาติเดียว ใหญ่หนึ่งชาติไง
อืม
หลวงพ่อท่านว่าโพธิสัตว์ทุกองค์อ่ะเกิดทำตายเกิดทำตายอ่ะไม่ได้เกิดมาเสวยบุญหรอกเอาไว้รวมชาติเดียว
ครับ
<laughs> พอรวมไม่รู้อะไรเป็นไปไม่ได้หรอก ตอนที่เวียนว่ายตายเกิดมันต้องรู้ไปเรื่อยๆไง รู้ตั้งแต่อเวจีมหานรกไปถึงนู่นน่ะ ไปถึงอรูปภพนู่นน่ะ
คือต้องศึกษาทุกภพทุกภูมิ
ใช่
ครับ
ศึกษาจริตมนุษย์ทั้งหมด
อืม
สัตว์ทั้งหลายรู้หมดอ่ะ
จะศึกษาท่านก็ต้องลองผิดลองถูก
อ้าวมันก็เกิด
เว้นว่าใจเกิดมาทั้งหมด
มันก็ต้องเกิดไปทั้งหมดน่ะ
โอ
มันต้องมีบันทึกข้อมูลทั้งหมดไง
้ ครับ
เวลาเรานึกอะไรเนี่ยสายใยแห่งกรรมไง มันก็จะขึ้นมา มันมีไง
อืม
มันบันทึกไว้แล้ว เหมือนกับ คนอะสวดมาตั้งนานไม่เห็นรวยเลยเอา ก็กินไปหมดแล้วอะ
ครับ
เอามันหมดแล้วมันไม่มีแล้ว
อืม
เมื่อก่อนหลวงตาบอกสวดไปเถอะเดี๋ยวรวย <laughs> หนูสวดมาตั้งสามสี่ปีไม่เห็นรวยเลยเอาสวดเราคิดออกไหมล่ะ มันหมดก็จริงอะแต่มันต้องคิดออกว่าจะทำไง
ครับ อืม อ่า การที่เราสัพเพหรือว่าสวดมนต์แผ่ให้กับบิดามารดาที่เขาเสียไปแล้วหรือล่วงลับไปแล้วเนี่ยครับหลวงตา เราต้องควรทำทุกครั้งที่เราสวดมนต์เลยหรือเปล่าหรือว่าทำครั้งเดียวก็พอแล้ว
อธิษฐานครั้งเดียวก็ได้ อธิษฐานแผ่เมตตา แผ่บุญที่ทำทุกวันเนี่ยตลอดชีวิตถ้าหลวงตาก็ตลอดจนกว่าจะสำเร็จในสิ่งที่อธิษฐานนั่นแหละ
ครับ
เรา อธิษฐานทุกครั้งแหละแผ่ทุกครั้งอ่ะ
อืม
การแผ่คือการกำหนดทุกกำหนดที่เราอธิษฐานไว้นั่นแหละ
กำหนดที่เราอธิษฐานไว้
ถูก
ครับ
เหมือนตุ๊ไปกราบพระที่ไหนอธิษฐานไว้ที่ไหนในโลกเนี่ย เวลาตุ๊สวดตุ๊ก็กำหนด มันก็ไปหมด
อืมอืม
เข้าใจไหม
ครับ
มันไปนะ สิ่งที่เราบันทึกไว้มันไปนะ
แต่คือสำคัญเราต้องอธิษฐานเราต้องบอกไว้
โอ้มันมันขนาดนั้นถ้าเราฝึกจริงๆแล้วขนาดคุยกันนี่นะ
ครับ
ผมไปกับประเทศโน้น นี่มาฝากได้เลยที่เขาพูดนั่นนะ
ฝากในคลื่นของเขาที่เขาพูดให้เขาคิด
ถูก ถูกต้องเลยฮะ
ครับ
ที่พูดเนี่ย ได้นะ แต่ทำไม่ได้หรอก
อืม
ไม่ได้เพราะเหตุไร ลืม
ครับ
คนที่ทำได้ก็คือคนที่ฝึก ฝึกเรื่อยๆพวกนี้ยังไม่ลืม
ครับ โอ้
หลวงตาพูดทุกวันนั่นแหละ มันก็อยู่เหมือนเดิม
<laughs>
<laughs> บางทีมันลืมไปถามมันแล้วมันลืมใช่ไหมเพราะมันโลกมันไปโลกมากไง
อืม ครับ
อย่างสวดมนต์เลิกสวดปั๊บกลับไปเล่นโทรศัพท์คลื่นเปลี่ยนไหม
ครับ
เปลี่ยน คลื่นมันยังไม่นั่นเลย
ต่อเนื่อง
แล้วสลับไปสลับมา
ครับ
ถ้าคลื่นมันอยู่ในคลื่นจริงๆนะคุณจะไปเล่นอะไรก็ได้
มันก็ไม่ติด
ใช่
ครับ
เนี่ยคลื่นของจิตเนี่ย
อืม หมายถึงว่าคนที่เขาพูดเรื่องราวที่ดีเราสามารถน้อมฝากไปได้เพราะฉะนั้น
ถูกได้เลย
มันก็เหมือนกันกับว่าเวลาคนพูดเรื่องไม่ดีเราก็น้อมไปเราก็ฝากเหมือนกันเลย
ถูก ถูกต้องเลย
<laughs>
ผู้ที่บันทึกบุญ
ครับ
ผู้ที่ธุรกิจบุญ <laughs> ทำธุรกิจบุญคือโพธิสัตว์เนี่ยเขาจะเก็บตั้งแต่ ลืมตาแล้ว
ลืมตา
ใช่เก็บบุญเพราะมันเก็บได้ตอนมีชีวิตเท่านั้น
ครับ
ถ้าคุยกันเรื่องโลกเนี่ยเขาก็ฟังมั่งไม่ฟังมั่งแต่เขาเก็บ เก็บเฉพาะคลื่นที่เป็นบุญ
ครับ
คลื่นไม่ใช่บุญเขาจะไม่เก็บ
อืม
คนจะเก็บได้คือคนมีฐานอย่างเนี้ยมาสวดมนต์อย่างนี้แหละ ห่างจากความรู้สึกทางโลกนะ
ครับ
แล้วเตรียมตัวเวียนว่ายตายเกิด ตายแน่นอนแล้วเกิดแน่นอน ไม่คุยเรื่องโลกเลยฮะถ้าคนปรารถนา เป็นใหญ่ในอนาคตจริงๆเขาไม่คุยเรื่องโลก
ครับ
คุยก็ฟังฟังไปงั้นนะ <laughs> บางทีก็คุยมั่งเล็กน้อยอะไรประมาณนี้
หลวงตาบอกคนที่เข้ามาฝึกได้มาเจอถือว่าโชคดี
ถ้าเข้าใจคลื่นจริงๆแล้วเข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเข้าใจเข้าใจ มองไกลๆเนี่ย มันจะเข้าใจเลยฮะ
ครับ
มันไม่อยู่หรอก ทิ้งหมดแล้ว ทิ้งก่อนทิ้ง
ทิ้งก่อนทิ้ง
ใช่ จะไม่กังวลเลยเรื่องพวกนี้ อ้าวก็ทิ้งก่อนทิ้งไง ทิ้งผัวก่อนที่จะมันจะทิ้งเรา
ครับ
ก่อนที่จะตายจากกันนะประมาณนะทิ้งมันก่อนไง
อืม
ถ้ามันอยู่มันก็บันทึกโลกมั่งทำมั่งบางคนก็บันทึกโลกอย่างเดียวแต่เราทำมากกว่าโลก
ครับ
ใช่ไหมล่ะเออแล้วใครได้เปรียบกว่ากันอนาคต คนรับใช้กันเราจริงๆนะคนที่ผูกพันกับเรานะ คนก็ตายเป็นสัตว์เป็นนู่นก็มาดูแลเรา
ครับ
เห็นเราไม่ได้นะ เห็นเรามันก็มา ดู หลวงตาไปที่ถ้ำไปวันแรกก็เจอแล้วหมาตัวหนึ่ง
<laughs>
ลิ้นดำด้วยนะตุ
ครับ
มันจะมาคออยู่นั่นน่ะ
อืม
หลวงตาย้ายถ้ำมันก็ย้ายไปอีกนะ
ครับ
ถามชาวบ้านแถวนั้นเขาบอก มันชอบพระประมาณนั้นแหละ เวลามันตายไม่รู้มันตายที่ไหน
ครับ
ไม่เห็น มันหายไปเลย สัตว์นี่มันไม่เห่า งูเลื้อยข้างๆมันยังไม่เห่าเลย <laughs> มีอยู่วันมันเห่าอะไรมันเห่าแล้วถอยหลังแล้วไปดูเอ้ามันไม่มีนี่มันเห่าผีนี่หว่ามันคงเป็นพวกเปรตอสุรกายอะไรพวกเนี้ย มันคงจะขึ้นมาเอาบุญนั่นแหละหมามันไม่รู้อะนะ
ครับ
มันก็ต้องเห่าเห่าแล้วมันก็ถอยถอยนะ
อืม
พอเราไปมันก็เลิกเห่า
ครับ อันนี้มันก็ย้อนกลับมาเรื่องของสายใยกรรม คนที่มีความผูกพันกันก็เวียนว่ายตายเกิดมาเจอกันมาช่วยเหลือกัน
ใช่ ใช่มันเห็นมันก็ไปไหนไม่ได้ไง
เห็นปุ๊บ
มันเป็นสายใยกรรมแล้วมันฉลาดนะตุ๊
ครับ
มันกินแบบมื้อเดียวนะ
กินตามเรานะครับ
อีกมื้ออีกมื้อนึงมันฝังไว้
ครับ
ข้าวเหนียวเนี่ยมันจะขุดๆแล้วมันฝังไว้ถมไว้
อ๋อ
เย็นๆมันก็คุยๆมันกิน
ครับ
ถามว่ามันฉลาดไหม มันฉลาดกว่าคนอีก
<laughs>
<laughs> มันฉลาดกว่าบางคน ไม่ทุกคนนะ
เพราะฉะนั้นเหมือนเหมือนอย่างกับบางคนที่ได้มาเจอได้มาเห็นหลวงตาครั้งเดียวก็เหมือนว่า มีความผูกพันไปไหนไม่ออกเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันก็มีสายใหญ่ มาตู้เห็นสาวสักคนเนี่ยเอ๊ะทำไมชอบมันนะยายคนนี้
อ่า
มันเป็นสายใหญ่แห่งกรรม
ครับ อืม
แต่มันจะต่อไม่ต่ออยู่ที่เรา
อยู่ที่เรา
ใช่ แต่ต่อดีหรือต่อไม่ดีอยู่ที่เรา
ครับ มันก็มีความเกี่ยวข้องกันมาทั้งนั้นครับ
ใช่
อืม
โลกนี้มันไม่ได้มีอะไรนะมีมนุษย์ข้างบนข้างล่างกันสัตว์ เวียนไปเวียนมาแถวเนี้ย ไม่เจอกันไม่รู้จักกันเป็นไปไม่ได้หรอก
อ๋อ หลวงตาถึงบอกเวลาเจอกันก็พยายามฝากความดีกันไว้
ใช่อย่าไปเฟืองใครนะอย่าไปว่าเขา
ครับ